สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน พฤหัสนะครับที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะซึ่งนะครับในช่วงนี้ มีเรื่องงามยามดีหลายเรื่องนะครับเรื่องของ เรื่องแรกครับการทำสวยทำหล่อนะฮะ เผื่อว่าเพื่อน จะตัดผมนะครับ นะหรือว่าบางคนทำสีผมใหม่นะฮะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับวันนี้ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ บางที จะเข้าร้านเสริมสวยนะฮะบางคนมีเลิกนะ เวลาตัดผมตัดเล็บนะฮะยิ่ง บางคนแบบถือ บางคนบอกเรียกว่าถือก็หนักแต่ ก็จะถือนะฮะเพราะมันมีความสบายใจนะครับ โอเคนะครับใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับร่างกาย ภายนอกภายในนะครับ ภายในก็เช่น การอยากจะ ดูแลร่างกายทั้งระบบนะฮะให้ดูดีขึ้นนะฮะบางคนอยากจะลดน้ำหนักบางคนอยากจะออกกำลังกายบางคนอยากจะตั้งต้นในการ ทำอะไรเพื่อร่างกายเป็นพิเศษก็สามารถใช้นะครับในช่วงนี้ได้นะฮะถือว่าเป็นวันดีนะครับรวมถึง บางบางท่านจะมีนัดคุณหมอไว้นะฮะ จะทำอะไรเกี่ยวกับศัลยกรรมนะฮะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้นะฮะแก้ใบหน้าแก้จมูกแก้ มันก็มีนะครับบางคนทำเสร็จแล้ว ต้องขอเติมบางอย่างนิดนึงนะครับก็ใช้วันนี้นะฮะก็ได้เผื่อว่า คุณหมอนัดแล้วแล้วนัดวันนี้พอดีก็ให้รู้ว่าอ่าโอเควันนี้วันดีฮะทำกิจกรรมต่างๆสำเร็จนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับ ฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของมีค่าของมีราคาของสำคัญนะครับได้ เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามได้นะครับ เสื้อผ้าต่างๆเครื่องประดับของสวยงามบางทีนะเพื่อนๆลอง นึกนะฮะว่าเออบางครั้งอาจจะซื้อมาแล้วแต่ ฤกษ์ยังไม่ดีนะ ก็ซื้อก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้วันหลังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายเสื้อผ้าของราคาแพงนะครับซื้อของมีค่าของมีราคาในช่วงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะฮะบ้านรถและความรักนะฮะ ในเรื่องงานนะครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้ใครที่แบบมี ไอเดียนะครับอยากจะ เปิดอ่ากิจการนะร้านค้านะฮะก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนหน้าเลยนะ หรือว่าจะเปิดร้านออนไลน์นะฮะหรือว่าจะ ไลฟ์สดนะครับก็ได้นะฮะอะไรที่เกี่ยวกับงานนะครับเกี่ยวกับเงินนะฮะเปิดบัญชีนะฮะก็ได้นะครับเปิดบัญชีใหม่ หรือบางคนจะเปลี่ยนเลขที่ รหัสต่างๆก็ใช้วันนี้ได้นะครับมันจะ รัดกุมรอบคอบนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของความความรักนะฮะใครโกรธกันอยู่ก็ง้อขอคืนดีได้หรือจะขอความรักก็ได้นะฮะในช่วงนี้นะครับรวมถึง บางที บ้านกับรถนะครับบางทีอยากจะ เคลียร์บ้านใหม่ตัดสินใจเรื่องบ้านหรือตัดสินใจเรื่องรถเอารถเข้าศูนย์รถเข้าอู่นะครับอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับแล้วก็ เลือกต่างๆก็เตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้านะฮะ อย่าแบบ พรุ่งนี้นะฮะแล้วก็โลกๆเลยมันจะวุ่นๆนะฮะเตรียมความพร้อมก่อนมันช่วยเยอะนะครับเตรียมเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างในการที่จะ ทำอะไรในฤกษ์ดังกล่าวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ต่อมาครับเรื่องของ เลขและสีมงคลนะครับแล้วก็ทิศทางนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลขสี่นะครับเลขต่อมาคือเลขสามนะฮะ เลขต่อมาคือเลขหกนะครับเลขสุดท้ายคือเลขหนึ่งนะฮะ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักเลี่ยงๆนะฮะคือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีแดง สีต่อมาคือสีฟ้าสีสุดท้ายคือสีชมพู สีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีม่วงนะครับ สีเดียวนะฮะแล้วก็ซ้ายขวา วันนี้เลือกซ้ายบนอีกนะครับอืมซ้ายบนนะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้ ในช่วงนี้นะฮะเพื่อนครับ มันก็จะมีเรื่องของ ดาวนะฮะดาวพระจันทร์ตอนนี้ โคจรสัมพันธ์ ในเรื่องของโชคลาภนะใครที่จะทำอะไรเกี่ยวกับโชคลาภดี โคจรสัมพันธ์ในเรื่องของการพูดคุยอู้แจ๋วนะ ช่วงวันนี้นะครับถือว่า ใครที่ตั้งใจจะคุย จะเจรจาจะติดต่อเออต่อรองจะสัมภาษณ์ หรือจะถูกสัมภาษณ์อะไรก็ตามนะฮะในวันนี้ถือว่าดวงจะประสบ ผลสำเร็จนะครับนี่ <coughs> ถือว่าวันดีนะฮะ ทำอะไรต่างๆในวันนี้ที่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆก็ถือว่ามีเกณฑ์สำเร็จครับก็เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับ สมมติว่า เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกับลูกค้า เจรจากับหัวหน้า คุยเคลียร์เรื่องสำคัญหรือสั่งงานกับบริวารหรือเพื่อนร่วมงานนะฮะ บางทีตั้งใจจะคุยกับคนในครอบครัว ก็สามารถใช้วันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันดีนะฮะวันนี้วันดีในเรื่องของพูดคุย ยื่นเอกสารนะฮะ แล้วก็มันยังเป็นวันที่ ต้องระวังอีกนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงนี้วิชาชีพนะฮะ คนคดโกงนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้การเข้าใจผิดมันก็จะเกิดขึ้น ช่วงนี้ระวังคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวความรักความใคร่มันเด่นมาก มันก็เลยจะ กลายเป็นว่ามีคนมาชอบเรากลายเป็นว่ามีคนมาชอบแฟนเรากลายเป็นว่าช่วงนี้มีใครใหม่ๆเข้ามานะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ บางทีมันอยู่ที่ วัยหรือเปล่าคุณนะฮะแต่บางคนวัยก็ไม่เกี่ยวนะเออแต่ว่าช่วงนี้ดาวความรักความใคร่ความผูกพันมันเด่นนะครับก็ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับ ในช่วงนี้นะฮะ ดาวเกี่ยวพันกับ การ เสียก็เรียกว่าคนผู้ใหญ่คนหรือคนใกล้ตัว เจ็บป่วยไข้ไม่สบายนะครับเป็นกันเยอะนะครับดาวที่สัมพันธ์กับดาวราหูเนี่ยมันเป็นรู้มาว่า ใครที่ มี คนที่นับถือศรัทธานะฮะต้องระวังดวงช่วงนี้ดาวอาทิตย์โดนราหูเล่นงานส่วนหนึ่งนะฮะดาวอาทิตย์ก็คือผู้นำดาวอาทิตย์คือคนมีชื่อเสียง ดาวอาทิตย์คือคนที่เป็นหัวหน้านะครับเออหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการนะฮะหรือว่าผู้นำครอบครัวนะฮะช่วยได้ระวังเจ็บป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือถูกใส่ร้ายใส่ความถูกการเข้าใจผิดนะฮะ แล้วก็จะเหนื่อยจะท้อจะล้ากันเยอะหน่อยนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะตอนนี้ดาวพุธนะฮะที่ยังโคจรวิปริตอยู่คู่กับดาวศุกร์นะฮะ เดี๋ยว หลังวันที่ยี่สิบแปดนะฮะดาวพุธจะโคจร คล่องตัวดีขึ้นนะฮะแต่ว่าพุธยังอยู่ในเรือนราหูเพื่อนๆรู้ไหมว่า ช่วงนี้นะฮะไม่ใช่แค่วันนี้นะครับคือในช่วงเกินจริงคือเดือนนี้แหละ คนจะเหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจ หรือกังวลใจเยอะมากนะครับมีความสับสนทางอารมณ์ มีความลังเลในการตัดสินใจ มีความเครียดทางครอบครัว มีความอึดอัดในเรื่องของบ้านครอบครัวหรือว่าของที่ทำงาน หรืออีกอย่างนึงคือเป็นช่วงของความรู้สึก ไม่ค่อยจะปลอดภัยนะครับมันเหมือนกับว่าเราเหนื่อยมานานเหมือนคนวิ่งมาราธอนแล้วไม่ไม่หยุดสักทีนะฮะ มาราธอนมันสี่สิบกว่ากิโลเลยครับตอนนี้เหมือนกับคนวิ่งมาแปดสิบกิโลแล้วนะฮะ แล้วยังไม่รู้ปลายทางนะฮะนี่คือภาพรวมของหลายๆคนนะฮะแต่ว่าใครที่แบบมีความแข็งแกร่งทางใจหน่อยโอเคก็ยังไหวอยู่นะฮะเจออะไรบ้างก็ยังไหว แต่ถ้าใครที่แบบโอ้โหเจอหลายเรื่องนะปกติก็เป็นคนแกร่งเลยนะฮะแต่ว่าเจอกระหน่ำ summer sale ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักบางคนเป็น the แบกนะฮะใครที่เป็นมนุษย์ the แบกช่วงนี้ จะรู้สึกแบบ สะทกสะท้านหน่อยหรือว่าเริ่มเริ่มยุบหรือเริ่มเริ่มที่จะมีอาการบ้างนะฮะฉะนั้นก็ให้รู้ว่าเออถ้าใครที่รู้สึกช่วงนี้เหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจเครียดวิตกกังวลสับสนรวมถึงมีความอึดอัดนะครับ เป็นกันทั่วหน้านะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็น สัญญาณลวงนะครับซะเยอะ แสดงว่าที่ทุกข์ๆหรือกังวลอยู่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เกิดขึ้นจริงนะฮะหรือง่ายคือมันมีโอกาสที่ไม่ไม่หนักเท่าที่เราคิดนะครับไม่เครียดกังวลอย่างที่เรา ทุกข์อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเรารู้ดวงหน้าให้รู้ว่าอ่ะไอสิ่งที่ทุกข์เนี่ยบางทีทุกข์เกินจริงก็มีนะฮะ เรากังวลหรือว่ากระวนกระวายใจหรือเครียดเกินความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นมันมีแนวโน้มแบบนี้นะในดวงชะตานะ มีความโอเวอร์นะครับในความกังวลอยู่แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องไม่ทุกข์นะครับเพียงแต่ว่า ก็อย่าไปเครียดมากนะฮะให้รู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆหรือว่าความเลวร้ายที่เกิดขึ้นจริงๆมันไม่หนัก เท่าที่คิดนะฮะก็หันมาสู้นะแล้วก็เตรียมอดทนนะฮะแล้วก็เตรียมในเรื่องของการที่จะ มีอะไรใหม่ๆให้ทำนะครับ เดี๋ยวผ่านได้ทุกเรื่องนะครับมันไม่ ไม่ที่สุดหรอกนะฮะมันไม่ที่สุดคือเราผ่านจุดที่สุดมา ในชีวิตผมว่าเกือบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เจอเนี่ย มันก็แค่ทางผ่านนะฮะจริงๆช่วงนี้ดาวสัญญาณลวงมันมาดาวพุธก็สัญญาณลวงวิปริตอยู่ดาวศุกร์ก็ ทำท่าจะให้เรารู้สึกเครียดกังวลเรื่องความรักเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินเรื่องหนี้สินแบบเกิน ความจริงไปหน่อยนะครับฉะนั้น อย่ากังวลครับเรื่องที่กังวลจริงๆมัน มันเด็กหรือมัน มันน้อยกว่านี้นะฮะโอเคไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผ่านได้ โชคแล้วก็โชคดีนะครับแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมทุกวันแล้วก็หรือจะเข้ามารับชมตามโอกาสนะแล้วขอบคุณเพื่อนที่มาเจอกันตลอดนะครับแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนที่มาเป็น member นะฮะมาสนับสนุน service ช่องนะครับขอบคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็เตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้ระวังสุขภาพร่างกายนะครับเออผม <laughs> ลืมบอกนะฮะช่วงนี้ทาง inbox นะฮะหรือใน Messenger นะฮะ ส่งข้อความมาเยอะมากนะฮะวันหนึ่งโอ้โหเป็นร้อยๆนะฮะข้อความทั้งเรื่องการดูดวง หรือสามถามเลยนะฮะค่อนข้างเยอะหน่อย ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูดวงนะฮะไม่ได้ดูดวงมานานแล้วนะครับก็ดูจากช่องนี่แหละนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ดูแบบโดยตรงนานแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ไปพิมพ์เพราะว่าแต่ละคนเยอะมากนะฮะพิมพ์ไม่ทันนะฮะโอเคก็ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนะฮะกิจกรรมต่างๆวันนี้ของคนมังกรครับวันนี้งานเด่นงานคืบหน้าแก้ปัญหาได้ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือต้องเคลียร์ต้องจัดการถือว่าทำผลงานต่างๆนานาได้ด้วยดีครับมีเรื่องกังวลหรืออึดอัดหรือไม่สบายใจเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลามีปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจหรือคาราคาซังคาใจเดี๋ยวจบได้สวยงามฉะนั้นดูโดยรวมแล้วผลงานต่างๆถือว่าวันนี้วันดีนะการเจรจาการพูดคุยดีนะการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จนะดวงเกี่ยวกับการผู้ใหญ่เมตตานะฮะฉะนั้นถ้าแบบผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยมันก็ทำให้อุปสรรคต่างๆนานามัน โอ้โหแบบเด็กๆนะฮะชิวๆนะครับฉะนั้นเคลียร์ได้ดีพูดคุยสำเร็จมีเรื่องที่สำคัญสำคัญก็หรือว่าน่าพอใจนะครับดวงเด่นเรื่องงานแก้ปัญหาเจรจาเดินทางหรือว่าทำเรื่องสำคัญสำคัญถือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างดีนะฮะ นี่คือผมมองว่าภารกิจต่างๆวันนี้น่าพอใจในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ามีความกังวลเอ๊ะเราจะทำได้หรือเปล่าปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไหมเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญหรือเปล่าคือมันมีความกังวลมากกว่านะครับแต่ไม่ต้องกลัวสภาพความเป็นจริงเราเคลียร์ทุกอย่างได้ด้วยดีนะครับต่อมาเรื่องของดาวเกี่ยวกับ การเงินฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันช่วงนี้ก็เข้ามาฉะนั้น save save เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมาประการสำคัญระยะนี้มันมีดวงเกี่ยวกับคนจะสร้างปัญหาจุกจิกเล็กน้อยฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคนนะครับดวงของการเรียกว่าความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้โสดนี่ดูดีนะฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบก็คุยต่อเนื่องได้ส่วนคนที่มีคุยแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่น ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาพึ่งพาอาศัยเจรจาหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ ประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ดาวต่างๆเกี่ยวกับเงินงานก็ถือว่าน่าพอใจนะครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะนี่ช่วงนี้ดวงมันดี ตรงที่ดาวความรักคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เด่นนะฮะอยู่ในตำแหน่งเงินทองเพราะว่าพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้บางทีวานให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญก็ได้นะฮะบางทีเขาว่า ดวงโชคลาภมันก็หมายถึงได้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเรื่องอย่างต่างนานาให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็ต่อมาดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะร้อนในปวดหัวเจ็บคอฮันเนเวโซครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะฉะนั้นไม่ค่อยสบายสบายตัว save save ร่างกายนะครับดาวความรักเด่นช่วงนี้ถ้าใครที่แบบโสดอยู่นะฮะ มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้คนส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยไว้วันให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับนี่ผมนึกถึงอย่างนะว่าอะไรที่ทำหรือว่าที่คิดที่แก้ที่ตั้งใจเนี่ยช่วงนี้มุมดาวมันดูดีนะครับฉะนั้นอยากทำทำอยากเคลียร์เคลียร์อยากแก้แก้นะครับเสน่ห์เสื้อผ้าอย่าลืมนะฮะคิดอะไรไม่ออกใช้สีมงคลไปเลยนะฮะใบหน้าสว่างสดใสไปเลยนะครับร่างกายกลิ่นหอมนะครับภารกิจต่างๆสำคัญช่วงนี้ดวงมีคนช่วยเหลือดวงมีภารกิจสำคัญหรือผู้ใหญ่เมตตาดวงมีข่าวดีเรื่องของเงินทองแล้วก็แฟนช่วยเหลือแต่ว่าอาจจะมีเรื่องงานแทรกงานบุบปรับฉับพลันอะไรที่คาดไม่ถึงอยู่ๆก็โผล่เข้ามาฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับจังหวะดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของคนช่วงนี้ระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดแต่ข้อสำคัญคือ ไอเดียดีปัญหาหรือปัญญานะฮะช่วงนี้แจ่มแจ้งแดงแจ๋ฉะนั้นอะไรที่ทำหรือปัญหาอุปสรรคมันเคลียร์ได้ทุกเรื่องนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะต่อมาครับ ชาวราศีกุมครับ ภารกิจต่างๆช่วงนี้คนราศีกุมดาวมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาใครที่มีปัญหาอึดอัดหรือเครียดกังวลสิ่งใดก็ตามก็จะแก้ปัญหาได้สำเร็จครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมจังหวะดาวมันดีจังหวะดาวมันแก้ปัญหาได้จังหวะดาวมันเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จจังหวะดาวมันทำอะไรที่เราอึดอัดไม่สบายใจก็สามารถ เรียกว่ามีมีทางออกนะครับดังนั้นดาวต่างๆในช่วงนี้มันเสริมทำให้ ปัญหาอึดอัดหรือเรื่องเครียดๆมันค่อนข้างผ่อนคลายคลี่คลายได้ด้วยดีนะครับให้สบายใจได้ มุมดาวข้อที่สำคัญข้อนึงฮะในช่วงนี้คือถ้าเรา อยากให้ใครช่วยเหลือก็สามารถวานให้ช่วยได้นะฮะดาวความรักในช่วงนี้เตือนนิดนึงว่าช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็ยังพอจะเสริมดวงเราอยู่นะครับนั้นก็พอจะเออมีอะไรให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญพอได้อยู่นะฮะดาวความรักก็ ถือว่าไม่เสียหายนะครับแถมเสริมดวงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางทีจะให้ช่วยบางเรื่องก็สำเร็จนะครับง่ายๆคือช่วงนั้นดวงแฟนเสริมแต่เขาว่าเสริมไม่ใช่ไม่ทะเลาะกันนะฮะบางทีเขาก็ช่วยแต่ว่าก็อาจจะพูดมากทำให้อารมณ์เสียก็ระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงนะฮะดาวถ้าสำคัญในช่วงนี้ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ระวังโรคประจำตัวช่วงนี้ไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะฉะนั้น save save ร่างกายนะฮะชวาดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาระวังแพ้อาหารนะครับนิดนึงฮะส่วนท่านที่อยู่วัยสวก็ระวังเรื่องของอาหารการกินทำให้ป่วยไม่สบาย ความดันนะฮะหรือว่าเบาหวานต้องระวังใครที่เป็นไมเกรนช่วงนี้ต้องระวังนะครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวนอนพักผ่อนให้พอด้วยนะครับจังหวะดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของบางทีนะฮะช่วงนี้ผมต้องเตือนก่อนว่า มันมีดวง อ่าเรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระวังเขาป่วยขึ้นมาสบายระวังเขาจะสร้างปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆทำให้เรากังวลทำให้เราห่วงทำให้เอาเราอารมณ์เสียเล็กน้อยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นๆในการสอนแล้วคอยสอนพูดคุยดีๆด้วยนะครับเดี๋ยวมีอารมณ์ถ้าบางทีคุยดีๆบางทีเขาก็ฟังนะฮะถ้าพูดไม่ดีบางทีเขาไม่ฟังและแถมตะแบงนะฮะโอเคต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีสันสดใสฮะร่างกายกลิ่นหอมมันเลยครับใบหน้าสว่างสะอาดสบายตานะครับแล้วก็กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้งานเด่นเคลียร์ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้อะไรที่ทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจจบได้สวยงามใครที่ช่วงนี้มีปัญหาที่ต้องแก้ต้องเคลียร์รีบลงมือได้นะครับมันมีดวงแก้ปัญหาได้ทันเวลาเสมอแล้วก็จั่วดาวถ้าใครที่ที่ผมนึกถึงอย่างนะว่า สมมุติว่า เราต้องการทำสิ่งใดหรือวานให้ใครช่วยเหลือหรือกำลังกังวลสิ่งใดก็ตามในสิ่งที่กังวลนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายขึ้นนะฮะอย่าวิตกครับช่วงนี้ดาวแห่ง ความคิดของเรามันจะทำร้ายเราได้ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าบางทีเราไม่สบายใจหรือเราอึดอัดใจหรือเรามีปัญหาอะไรก็ตามระวังความคิดมันจะทำให้เราจิตตกหรือว่าดวงตกหรือว่าสุขภาพร่างกายเสียได้ฉะนั้นช่วงนี้พยายามฮึกเหิมใจสู้ไว้นะฮะใจต้องสู้ถ้าไม่สู้แล้วเดี๋ยวมันฉุดร่างกายฉุดโชคลาภเราไปนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีมีนครับภารกิจต่างๆดาวราศีมีนเด่น ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเด่นการแก้ปัญหาดีการเจรจาสำคัญสำคัญสำเร็จเพียงแต่ว่าช่วงนี้ระวังเรื่องของบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดหรืองานเร่งงานด่วนงานฉับพลันช่วงนี้อยู่ก็โผล่เข้ามาฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการจัดสรรเวลาถ้าทำงานหรือเวลาเนี่ยต้องบอกนะว่าถ้าจัดสรรเวลาไม่ดีงานมันจะยุ่งงานจะวุ่นวายงานจะวุ่นวือหรืองานแทรกงานด่วนเข้ามาเราจะรับมือได้ยากแต่ถ้าจัดสรรเวลาได้โอ้โหสบายใจได้ฮะอะไรที่มันอึดอัดเคลียร์แก้แก้ได้หมดนะฮะก็ให้สบายใจจุดนี้ได้ครับดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถลงมือหรือตัดสินใจได้นะครับแต่ว่าให้รู้ข้อข้อหนึ่งคือ มันมักจะมีอะไรที่ด่วนฉับพลันให้ต้องแก้หรือมีบางอย่างที่ต้องรีบเร่งหรือรีบเคลียร์รีบลงมือรีบจัดการรีบตัดสินใจฉะนั้นอย่ารีรออย่าล่าช้านะฮะจังหวะดาวต่อมาครับดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบมีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะฮะ ช่วงนี้พอจะคุยพอจะใกล้ชิดหรือว่าพอจะช่วยเหลือนะฮะระหว่างกันและกันได้เป็นอย่างดีนะฮะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลนะครับต่อมาเรื่องของแต่ว่าสุขภาพร่างกายนะครับผมเตือนอย่างคือระวังติดเชื้อง่ายแล้วก็ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มอาหารการกินทำให้ป่วยได้นะครับ ดูเลือกร้านหรือเลือกเลือกมีดูดีๆนะฮะส่วนคนที่ อยู่ในวัยสวนะครับช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวแล้วก็พวกข้อเข่ากระดูกนะฮะแล้วก็ฟันช่วงนี้จะมีปัญหา save ๆร่างกายนะครับแล้วก็ประการต่อมานะมุมดาวมันมีดวงคนเดือดร้อนขอความช่วยเหลืออยู่ที่ว่าเราจะช่วยไม่ช่วยด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้ามีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้กับเราเป็นอย่างดีบางที เราแบบทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจพออยู่ใกล้ลูกหลานสัตว์เลี้ยงปั๊บเดี๋ยวหายเขาเหมือนกับเป็นที่ชาร์จแบตเป็น power bank ให้กับเราฉะนั้นพออยู่ใกล้ชิดได้นะฮะโอเคนะครับ แต่บางทีแบตก็เสื่อมนะฮะบางทีแบบลูกหลานสัตว์เลี้ยง แบบงองแงก็มีนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเรียบง่ายนะครับใบหน้าแต่งหน้าดูเรียบๆดูสบายๆหรือว่าจะดูอบอุ่นดูสบายตานะฮะแต่ไม่ใช่จืดนะครับให้ดูเรียบง่ายดูดูดีดูหรูนะฮะดูแพงแล้วก็กิจกรรมภารกิจสำคัญช่วงนี้งานเด่น มีปัญหาฉับพลันเกิดขึ้นแล้วต้องแก้และแก้ได้มีดวงระวังคนนินทาว่าร้ายแล้วก็จังหวะดาวช่วงนี้บริวารนะฮะจะสร้างปัญหาจุกจิกหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆด่วนฉับพลันเข้ามานั้นรีบเคลียร์ปัญหารีบเคลียร์งานต่างๆนานาให้จบได้ไวรับรองว่าเออโอเคถ้างานด่วนมาเราก็ไม่ต้องเครียดนะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังช่วงกลางคืนก็ นอนหลับมีความสุขครับท่านที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับสิ่งดีเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ